และเราว่ากันต่ออ่ะ ผมพยายามจะมาดูประเด็น เรื่องกรณีเมื่อวานนี้พรรคการเมืองฝ่ายค้านก็ยื่นแล้วใช่ไหม
ค่ะ
มาตรา152ข้อหาค่อนข้างจะดุเดือดทีเดียว คุณชัยธวัชตุลาธน หัวหน้าพรรคก้าวไกลผู้นำฝ่ายค้าน ก็ร่วมกับทางด้านของอีก4พรรคการเมืองฝ่ายค้าน ยื่นหนังสือถึงประธาน ท่านประธานวันนอรับหนังสือแล้วก็บอกว่ากำหนดเวลาและรวมถึงจำนวนวันเนี่ยคงจะขึ้นอยู่กับวิปทั้งสองฝ่ายไปหารือกันแต่คาดว่าจะเป็นต้นเดือนเมษายนนะ
ค่ะ
เพราะสภาเนี่ยจะปิด9 เมษายน
ค่ะ
ประเด็นสำคัญเดี๋ยวคงได้คุยกับคุณชัยธวัชเพราะความจริง พยายามจะนัดคุณชัยธวัชเมื่อวานหลังจากมีข่าวยุบพรรค แต่ปรากฏว่าคุณชัยธวัชติดไปยื่นนี่แหละ
อืม
วันนี้ก็จะมาคุย เรื่องอนาคตเกี่ยวกับการที่ก้าวไกลจะยังไงต่อและก็รวมถึงการยื่น ขอเปิดอภิปรายโดยไม่มีการลงมติตามมาตรา152ที่ว่านี้ซึ่งท่านผู้ชม อ่านข้อกล่าวหาเนี่ยจะมีความดุเดือดเหลือเกิน ยกตัวอย่างเช่นคณะรัฐมนตรีภายใต้การนำของนายเศรษฐาบริหารราชการมากว่า6 เดือนแต่ไม่ได้ดำเนินการหรือปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่ไว้กับประชาชนไม่จริงใจไม่ตั้งใจเพิกเฉยต่อคำแถลงขาดประสิทธิภาพหรือความชัดเจนไม่มีการขับเคลื่อนนโยบายหรือแก้ปัญหาความเดือดร้อนประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมยกตัวอย่างอย่างนี้ เดี๋ยวมาไล่เรียง
ค่ะ
อ่ะส่วนเรื่องยุบพรรค เมื่อวานนี้ฟังจากคุณชัยธวัช เบื้องต้นก็ยังบอกว่าจะสู้คดีเต็มที่ แล้วก็เน้นย้ำว่ายุบพรรค จะยิ่งขยายปมความขัดแย้ง